ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด ห้า กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ตัวเน้น เก้าสี่ ชุด สาม ตัว สองห้าศูนย์ และ หกเก้าสี่ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ